พามาดูแปลงหญ้าเนเปียหน้าแล้งของอาจารย์สำลิดนะครับ
ครับ <laughs> อันนี้เพิ่งได้สองสัปดาห์กว่าๆนะ ยังไม่ถึงสามสัปดาห์
ท่วมหัวแล้วนะครับ
ท่วมหัวแล้วนะ ก็อันนี้ขี้งัวเนี่ย
อ๋อ นี่ขี้วัวนะครับ
เอามาจากโน้นอ่ะ เอามาโรยแล้วก็รถไถกวาด เอามากองกองแล้วก็กวาด
ครับ
ขี้งัวใส่ก็จะงามอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้เพิ่งให้น้ำไปได้ครั้งหนึ่ง
ครับ
นะน้ำโซลาร์เซลล์นู้นตรงนู้น มาลาด เพิ่งให้น้ำไปได้หนึ่งรอบ
ครับ
แต่อันนี้ไม่ต้องให้แล้ว ตรงนี้ไม่ต้องให้แล้ว
ก็คือ
พอเดี๋ยวก็โตอันนี้เราเดินให้น้ำยากแล้วเดินเข้าไปก็บาด
ครับ
อันนี้ก็อีกประมาณสัก สองสัปดาห์ก็ท่วมหัวยื่นมือก็ตัดได้แล้ว
ครับ
ก็หมุนเวียนกัน แปลงหญ้าเนเปียตรงนี้แปดไร่ กินนีอีกสามไร่
ครับ
หญ้าขนอีกแปดไร่
ครับ
บางปีบางปีก็ต้องตัดทิ้ง
กินไม่ทัน
กินไม่ทัน
ดีกว่าขาดนะครับ <laughs> ไม่มีขาดนะ
ครับ <laughs> ไม่มีขาด มี มีแต่เกิน
ตัดทิ้งดีกว่าขาดนะครับ
ครับ ก็กินสลับกันเพราะว่างัวพอเราให้กินบ่อยๆเขาก็เบื่อ
ครับ
เบื่อแล้วก็เอาแปลงใหม่ให้เขากิน พอกินแปลงใหม่เขาก็จะกินได้เยอะขึ้น
ครับ เหมือน เหมือนคนเบื่ออาหาร
อ่ามันเบื่ออาหารใช่
นะครับ
นี่ถ้ามีขี้งัวใส่มันก็จะงามเนี่ย
งามนานนะครับ
ครับงามทน
งามทนงามนาน แต่ค่อยๆงามแต่
อ่า
แต่ถ้าเป็นพวกปุ๋ย
อันนี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
อย่างอื่น อืม
พอหลังจากตัดแล้วก็ระเบิดร่องดินเนี่ย
ครับ
แล้วก็ตัดราก ตัดราก พอตัดรากเสร็จแล้วก็ น้ำใส่เอาเอาขี้งัวใส่
ครับ
แล้วก็ น้ำใส่ มันก็จะงามอย่างนี้
สามสัปดาห์นะครับ ใส่น้ำหนึ่งครั้งก็ถือว่า
นี่ต้นอวบมากเลย
งามเร็วนะครับ ต้นอวบต้นสมบูรณ์นะครับนี่
ต้นสมบูรณ์มากเลย แต่เราต้องตัดตอนะพอหลังจากเราตัดแล้วมาตอมันจะสูง
ครับ อ๋อ
พอมันล้ม
ครับ
มันล้มแล้วตัดมันจะตอมันจะสูงมันจะนอนอยู่ตัดไม่ได้มันก็สูงแล้วก็มาตัดตออีกทีหนึ่งตัดให้สั้นเลย
ครับ
ให้ติดดินอย่างนี้
เดี๋ยวแต่
ถ้าเราไม่ตัดตอเนี่ยมันจะแตกหน่อขึ้นมาข้างบน
ครับ
หน่อมันจะเล็กต้นจะเล็ก
ครับ
ต้องให้หน่อมาแตกจากใต้ดินขึ้นมาอย่างนี้หน่อจะใหญ่ต้นใหญ่
ครับ
ผลผลิตจะสูง
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นเทคนิค
ครับต้องตัดตัดตอให้ชิดหลังจากเราตัดไปให้งัวเสร็จแล้วมันจะเหลือตอยาวๆก็ตัดให้ชิดเลย
ครับ ครับ
เอาขี้งัวลง ลงเสร็จพรวนดินทับ พรวนดินเสร็จ แล้วก็น้ำใส่
ครับ
พอขึ้นมาประมาณสัก ครึ่งศอกทักศอกแล้วก็ ปุ๋ยน้ำชีวภาพบวกกับไอ ปุ๋ย ธาตุรองธาตุรองพวก
ครับ
สังกะสีธาตุเหล็ก
ครับ
นะพวกทองแดงพวกนี้พ่นอีกทีหนึ่ง นะเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้หัวมันขาดธาตุรอง
ครับ
แล้วก็อาจจะบวกปุ๋ยเกล็ดอีกเล็กน้อย
ครับ
ปุ๋ย สิบหก สิบหกสิบหกอะไรเงี้ยนะปุ๋ยเกล็ดมีขายในท้องตลาด
ครับ
ถังสองร้อยลิตรก็ใส่ประมาณครึ่งครึ่งกิโล ใส่น้ำหมักเข้าไปอีกน้ำหมักช่วยทำให้ดินมันร่วนซุย
ครับ
ก็จะงามอย่างเงี้ย กินไม่ทันแหละ อย่างเงี้ย อย่างงี้กว่าผมจะหมุนมาถึงแปลงนี้ได้เนี่ย ต้องไปตัดหญ้าขนอีกแปดไร่นี่ก็น่าจะประมาณสองสามสามเดือนถึงจะหมด
ครับ
แล้วก็มาตัดหญ้ากินนี อีกประมาณหนึ่งเดือน ถึงจะมาถึงอันนี้ก็น่าจะถึงสามเดือนแปลงเนี้ย
ครับ
อาจจะยาวท่วมหัว
ยาวจนล้มเลยนะครับ
ถึงจะถึงคิวเขาใช่ ถึงจะถึงคิวเขา งัวอยู่ในนี้ก็ เอ่อ บวกลบอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าตัว อยู่ที่บ้าน
เหลือๆใช่ไหมครับ
นะครับ มันจะหมุนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละ ประมาณยี่สิบห้าตัว
ครับ
ที่อยู่ที่บ้านนี้นะ
ครับ
เป็นงัว งัวรุ่น งัวยานม งัวแม่ ประมาณนี้
ครับ
ก็มีพื้นที่ขนาดนี้ก็หญ้าเหลือเฟือ เราไม่ต้องเสริมอาหารเลย
ครับ
กินแต่หญ้าอย่างเดียว เสริมให้เฉพาะงัวยานมใหม่เท่านั้นเอง
ก็ถือว่าเหมาะสำหรับในช่วงวิกฤตวัวอย่างนี้ด้วย
ถ้า ถ้า ถ้าเราจัดการแปลงหญ้าได้เนี่ย มันก็จะยั่งยืน
ครับ
ยั่งยืน งัวจะลงยังไงแล้วก็ ประคองตัวอยู่ได้
ครับ
แต่ถ้าเราซื้อทุกอย่าง ซื้อทั้งอาหาร ซื้อทั้งหญ้า งัวลงแล้ว ใจก็ลงด้วย
ครับ
ใจลงก็ต้องขาย
ขายแน่นอนนะครับ
<laughs> มันก็จะขาดทุน
นะครับ
แต่ว่าผมผ่านวิกฤตอย่างนี้มาสามรอบแล้วเนี่ย
กี่ปีครับอาจารย์
ผมเลี้ยงงัวมาตั้งแต่ปีสามศูนย์นี่ก็สามสิบเจ็ดปีแล้ว
สามสิบเจ็ด ยังไม่เกิดเลยนะ <laughs> ผมยังไม่เกิดเลยนะครับ
<laughs> นะแล้วก็ผ่านวิกฤตอย่างนี้มาตลอด แล้วก็ผ่านทำอย่างนี้มาก็ไม่เคยกระทบ กระทบบ้างก็คืออาจจะขายได้ช้าหน่อย
ครับ
นะช่วงที่ราคาแพงๆราคางัวขึ้นมันก็ขายได้ไว
ครับ
ช่วงนี้ราคางัวมันลงแล้วก็ขายได้ช้าหน่อย แต่ก็ขายได้หมด
ครับ
เนาะ แล้วก็เอาตัวรอดได้ตลอด
ครับ
เดี๋ยวผ่านอีกสักปีสองปีงัวขึ้นแล้วก็ได้เหมือนเดิม
ครับ
นะอยู่ที่อยู่ที่เราจัดการแปลงหญ้า นะฮะ
รอคอยโอกาสนะครับ
รอคอยโอกาส
พัฒนาวัวรอคุณภาพ
ครับ
วัวรอนะครับ
อันนั้นอันนั้นเพิ่งตัดตอ
ครับ นี่นะครับ
สวย
อ๋อ เพิ่งแตกนะครับ
ตอใหม่
อู้แต่หญ้าสวยนะครับ ถ้าวัวน้อยๆ ตัดให้กินอย่างนี้ก็
ถ้าตัดด้วยมือเนี่ยงัวจะกินได้ดีมากเลยของผมเนี่ยผม
ครับ
งัวมาหลายผมใช้เครื่องช็อป มันก็จะมีทั้ง ต้นแก่ต้นอะไรเงี้ย
ครับ
มันยาวมั่งสั้นมั่งงัวก็จะกินไม่หมดอ่ะ วันวันขนทิ้งไม่ใช่น้อย
<laughs>
มันเหลือ
ครับ
แต่ถ้าถ้าเราหั่นด้วยเครื่องเอามือยัดอย่างเงี้ยนะกินได้หมดแหละ
ครับ
อย่างนี้อันนี้เพิ่งตัดต่อไปเนี่ย
โอ้กำลังแตกนะครับ
แตกหน่อ ครับ
อ๋อ เพิ่งเคยเดินเข้ามานะครับฝั่งทางนี้
ครับ แปลงนี้มันผมไม่ได้ไม่ได้ จัดการมันนาน
ครับ
ต้นเก่ามันเยอะมาก
ครับ
ชุดนี้ก็เลยต้องต้องเผาต้นเก่าออกตัดยังไงก็ยังมีต้นเก่าเหลืออย่างนี้เยอะมาก
ครับ
มันพอพอมันเหลือเยอะเนี่ยพอเราตัดรุ่นต่อไปอันนี้จะปนไปด้วย
อ๋อครับ
แล้วงัวจะไม่ค่อยกิน
ครับ
ก็เลยต้องตัดใจ เอาออก เผาเผาตอ แต่ว่านานๆสักเผาครั้งหนึ่งนะ
ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้อย่างเงี้ย ตอมันยังไม่นานมากเราก็จะ ไม่เห็นว่าจะไม่ค่อยมีตอเหลือ
ครับ
เวลาตัดไปงัวจะกินให้หมดแต่อีแปลงเนี้ย มันแก่มาก
ครับ
แก่แบบล้มทับล้มแล้วล้มอีกอย่างงู้นอ่ะ ล้มแล้วล้มอีก
ครับ
มันแก่มากก็เอาไม่ไหวไม่หมดก็ต้องต้องเคลียร์พื้นที่ นะฮะ อันนู้นนะ สี่ห้าเดือนได้แล้วมั้ง
ครับ
ล้มแล้วล้มอีก พอยังไม่ถึงคิว
<laughs>
ยังไม่ถึงคิวจะจะได้ตัดมัน
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับสำหรับ
ครับ
พี่น้องชาวเลี้ยงวัวนะครับ จะรอดไม่รอดก็อยู่ที่ตรงนี้
อยู่ที่แปลงหญ้า
นะครับอยู่ที่แปลงหญ้า
ครับถ้ามีแปลงหญ้าก็รอดแหละ
รอดนะครับ ลงไม่ได้ขายอย่างน้อยเราไม่ได้ซื้อแล้วก็อยู่ได้
ครับ อยู่ได้
นะครับ
ตาม เขียวตึ๊บ
ถ้าซื้อซื้อทั้งวัวซื้อทั้งอาหารให้กินเนี่ยโอ้โห
โอ้อยู่ไม่ได้หรอกครับ
เจ๊งแน่นอนนะครับ
ถึงเวลามากินเราเนี่ยกินหนักนะ
ครับ กินทุกวัน <laughs> กินทุกวันนะครับ
<laughs> กินทุกวัน ถ้าเราไม่มีไม่มีตัวที่จะช่วยพยุง ให้เราอยู่ได้ช่วยลดต้นทุนได้เนี่ยมันก็จะอยู่ยาก
ครับ
มันจะทำให้เราท้อ ท้อก็จะต้องขายกันก็ขาดทุน
ครับ ทั้ง
เราสังเกตได้คนที่เลี้ยงงัวอยู่ได้ระยะยืนยาวๆเป็นยี่สิบปีขึ้นไปเนี่ย เขาจะมีแปลงหญ้า
ครับ
ทุกฟาร์มแหละ นะถ้าคนไหนเลี้ยงพื้นที่แคบๆเนี่ย มันจะอยู่ได้ช่วงงัวราคาแพง พองัวราคาถูกเนี่ย ต้นทุนก็จะสูง
ครับ
ขายงัวได้ช้าลง งัวได้ราคาถูกก็ อยู่ไม่รอด
ครับ
นั้นถ้าจะเลี้ยงงัวก็ต้องดูพื้นที่ ให้เพียงพอกับจำนวนวัว
ครับ
อันนี้จะอยู่ได้ยืนทน
ก็คือ ซื้อวัวให้เหมาะกับแปลงหญ้า
ให้เหมาะกับพื้นที่ใช่อย่าให้มันมากกว่าพื้นที่
ครับพื้นที่ ครับ
ถ้ามากกว่าพื้นที่นั่นหมายความว่าเราต้องซื้อข้าวแหละซื้อซื้ออาหารข้าวซื้ออาหารหยาบข้าวซื้ออาหารข้นข้าวนั่นคือต้นทุน
ครับ จะลำบากนะครับ
จะลำบากถ้างัวราคาแพงไม่มีปัญหา
ครับ
ถ้างัวราคาถูกนั่นแหละความเดือดร้อนจะตามมาทันที
ครับ
อันนี้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์นะครับ น้ำปล่อยตลอดเลยนะครับ มีน้ำตลอด
เช้ามา น้ำก็ไหล
ครับ
หญ้ากินนี กินนีก็กำลังแตก กินนีนี่ก็ต้อง ได้ประมาณสักสามสัปดาห์
ครับ
ตัดไปเนี่ย แตกออกใหม่
กำลังแตกสวยเลยนะครับ
เพียงเอวละ
ฝั่งนี้ตัดก่อน
อ่าตัดก่อน
โอ้สวยนะครับ
นี่ถ้าฝนลงมีสักรอบหนึ่ง อีกสักเดือนเองนี่โอ้โหล้มเลยนะเนี่ย
ครับ
ขนาดนี้ก็วัวยี่สิบห้าตัวก็กินได้เกือบเกือบเดือน
ครับ
ที่สามไร่เนี่ย แต่หญ้าขนตัวเนี้ย งามมากฝั่งนู้น
งามงามไว
งามไวมาก ล้มเลยฝั่งนู้นหญ้าขนล้มทับทับทับเป็นต้น
ครับ
อันนู้นผมสูบน้ำใส่แปลงนู้นน้ำจากบ่อ
ครับ
สูบน้ำจากบ่อใส่ หนึ่งรอบแล้ว
ครับ
แล้วมันเจอฝนหนึ่งอีกหนึ่งครั้ง งามมากฝั่งนู้น น่าจะถึงสามเดือนกว่าจะหมดแปลงนู้น
อืม กินดีไหมครับ
กินดีมากหญ้าขน แต่ว่า ถ้ามันแก่เกินไปต้องตัดทิ้ง
ครับ
ตัดทิ้งให้มันแตกใหม่
อ๋อ
ถ้าถ้ามันแก่มากมันจะ เหลือโคนไอ้ข้างล่างมันจะ มันจะใบตายแล้วก็เหม็นอับ พอตัดมันแล้วงัวไม่ค่อยกิน
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นตัดทิ้ง
ครับ
ให้มันแตกใหม่
อ๋อ
พอมาแตกใหม่ก็ได้สักประมาณเดือน เดือนกว่าๆสองเดือนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ตัดแล้วงัวกินดีมาก แต่ถ้าแก่เกินไปต้องตัดทิ้ง
ครับป่ะนะครับก็ถือว่าเป็น สาระสิ่งสำคัญนะครับ ในการทำปศุสัตว์ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ